สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดจะมารีวิวหนังสือฝันเป็นจริงนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ฝันเป็นจริงเด่นหน้าปกสองตัวงวดนี้ค่ะ ให้เจ็ดกับเก้าค่ะ สองตัวมีเจ็ดสี่ห้าสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้า เก้าสี่เก้าสาม เก้าสี่เก้าห้า เก้าหกค่ะ หน้าปก หน้าปกงวดที่แล้วหลุดนะคะ สองตัวหลุดบ่อยมากเลยหน้าปกของฝันเป็นจริง ดูในเล่มเพชรบุรพางวดนี้ให้สี่กับห้าอาจารย์แก้วเพชรบนล่าง ทัศนีชี้ทางรวยให้ศูนย์กับเจ็ดค่ะ ตึกดาวคะนอง ฟัน ฝั่งนี้ฝันเป็นจริงสามตัว สี่ห้าแปดงวดนี้ งวดที่แล้วให้ศูนย์สองเจ็ดเจ็ดมาที่หลักหน่วยบนนะคะ ติดที่บนนะงวดที่แล้ว สามตัว งวดนี้ค่ะ สี่ห้าแปดดาวอังคารอาจารย์ นานี้ณชาลิติหลักสิบบนสามตัวงวดนี้ห้าเจ็ดแปด งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ หลักสิบบนนะอาจารย์ณชาลิตินะ ให้หนึ่งหกเจ็ดค่ะ หน้าที่เจ็ด หน้าที่แปด อาจารย์เพียงใจค่ะ สามตัวสองสามสี่ค่ะ หน้าที่เก้าทิศอ่ำสอยอดนักคิด หน้าที่สิบ จะเล็งแค่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย
เปสวย ออกดำแบบ ลาย
อ่าหน้านี้อาจารย์ฟ้าใหม่ใจบุญให้เด่นตัวเดียวสามค่ะ
ถูกไม่ซื้อได้ถูก
สามศูนย์สามสี่สามห้า
ไอ้อันหนึ่งสีดำเลยแบบ ดู ลายลายแบบนั้น ตรงทาง
สิบประโชคอาจารย์เขียนให้
ย้อน
บุญจันทร์คลองหนึ่ง จาวีดาวเหนือเด่นเหนือให้สองสี่เด่นใต้ให้เจ็ดหกนะคะ ฝันเป็นจริง งวดนี้เด่นเหนือให้สามเจ็ดให้สามสั่งลุยศรีสุดา อ่ามาแล้วค่ะหลักสิบบนอาจารย์คมเพชรงวดนี้ หลักสิบบนห้าตัว มีหนึ่งสองห้าเจ็ดเก้านะคะสามตัวตัดมาให้หนึ่งสองเจ็ดค่ะ
ก็
งวดที่แล้วตัดให้เหลือ
ผมกดคลิปไม่เห็นมีเลย
เข้านะคะ มาที่แปดเจ็ดบนเลยงวดที่แล้ว
ไม่มีอะไรเก็บให้ดู เออ
แอดแคปหน้าจอไว้แป๊บนึง
คลิปไม่มี
หนึ่งสองเจ็ด รอลุ้นว่างวดนี้จะมาไหมหลักสิบบน
ยูทูบ ไม่ใช่เพราะว่ารู้ไหมบอกให้ดูคลิปให้หน่อย ดู
อันนี้ฝั่งนี้ก็หลักสิบบนเหมือนกันค่ะสี่ห้าหกวิ่งสี่ตัวเดียว ฝั่งนี้ไม่เข้านะงวดงวดที่แล้วไม่เข้านะคะข้างล่างเนี่ย เข้าแค่อาจารย์คมเพชรหลักสิบบนงวดที่แล้ว
เดี๋ยวใครเป็น พอไปที่ใจให้ยูทูบ อ๋อ แม่แม่แม่ก็จะสอน
อ่าตรงนี้ชุดสามตัวเก้าสี่สามเด่นบนค่ะ สี่เจ็ดสามแปดตัดให้สี่แปด
แม่
สี่ตัวเดียวหลักร้อยสี่ตัวสองห้าหกเก้า
แม่ แม่อะไรนะ สีแม่
หลักร้อยงวดที่แล้วก็หลุดนะคะ
แม่
เด่นบน
แม่
ตัดให้ห้ากับหก หกมาที่หลักร้อยบนด้วยนะ งวดที่แล้ว
เก้า อืม ได้ดูได้ไหม
อาจารย์ธาตุทองแท้วิ่งเก้าล่างอ่ามีแปดเก้า เจ็ดเก้า สี่เก้า สามเก้า สองเก้า
ดูได้ <coughs> งวดไหนนี่
ตรงนี้ ท้ายเล่ม ดูตัวชนสองตัวสมหวังให้เก้ากับสี่ ผังเลขล็อกก็ให้ห้ากับเก้า บังเอิญให้เจ็ดกับสามล็อกสำเร็จหกกับสามนะคะ อ่าชนกันที่สามอีกแล้ว อันนี้เก้าชนกันที่เก้า เก้ากับสาม
แกะมากดแชร์หน่อยดิ กดไลค์กดแชร์ได้ไหมกดแชร์อย่างเดียวเหรอ ดูข้อถามก่อน กดอะไรดี
เก้ากับสาม
กดแชร์เลย
อ่าเลขมงคลงวดนี้ให้สี่กับเจ็ดนะคะ
กดแชร์เลย อะไร ในไลน์เนี่ย
มงคลเข้าไหมงวดที่แล้ว
เนี่ย นะ
อ่างวดที่แล้วให้ห้ากับเจ็ดมาที่เจ็ดบนนะคะ
เนี่ย เนี่ย
เลขมงคลให้สี่กับเจ็ดอีกแล้วเข้าที่เจ็ดบนนะงวดที่แล้ว งวดนี้สี่กับเจ็ดค่ะ
แล้วทำไมเราต้องลงชื่อแบบนี้
เลขมงคล ใครชอบ
ไม่ลง นะ
แคปได้แคปค่ะ จบการบรรยายรีวิว หนังสือฝันเป็นจริงงวดนี้ค่ะ
กดติดตามมาไหน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เอายูทูบอ่ะ
ให้ดูข้างหน้า
พิมพ์ว่า ฮะ พิมพ์ว่า